สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น FC เก่าหรือว่า FC ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางฮานอยคัดพิเศษ 6 คู่นะคะ ของวันที่ 2 เดือน 9 2564 มาแบ่งปันจ้า มัดรวม 3 นอยนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ เรามาดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ วันที่ 1 เดือน 9 นะคะ แอดให้เด่น 3 เด่น 2 เด่น 6 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 0 กับ 8 วิ่งรูดจ้า พิเศษนะคะ ออก 149 นะคะ 149 หลุดนะคะเพื่อนๆจ้าแอดให้ 59 ออก 49 ค่ะ น่าเสียดายมากนะคะเพื่อนๆ ล่าง 22 นะคะ เข้าชุดเด่นวิ่งรูด 2 นะคะ แต่ว่าตัวเจาะหลุดจ้า ให้ 20 ออก 22 ค่ะ แต่ว่าเข้าวิ่งรูดนะคะ ชุดเด่นค่ะ ปกตินะคะออก 627 ค่ะ 627 เข้าชุดเด่นวิ่งรูด 6 นะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดจ้า แอดให้ 37 นะคะเพื่อนๆจ้าดูสิออก 27 น่าเสียดายค่ะ มาเฉพาะตัววิ่งตัวรูดนะคะ ล่าง 07 นะคะ 07 เข้าชุดรอง 0 วิ่งรูดนะคะ แอดให้ 06 ออก 07 ให้ 06 01 02 นะคะเพื่อนๆจะมาออก 07 น่าเสียดายอีกแล้วค่ะ เฉียดไปเฉียดมานะคะ เข้าเฉพาะวิ่งรูดนะคะเพื่อนๆ ส่วน VIP นะคะ ออก 663 663 นี่เข้าเฉพาะวิ่งรูด 6 นะคะ 3 ก็มานะคะ วิ่งรูดมาหมดเลยค่ะ วิ่งรูด 3 วิ่งรูด 2 นะคะ 6 แล้วก็ 0 นะคะ สายวิ่งสายรูดเมื่อวานนะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ 63 ไม่มีนะคะ เพื่อนๆจะแอดให้ 35 นะคะ 38 ค่ะ พูดผิดนะคะ 38 31 37 หลุดจ้า มาเฉพาะวิ่งรูดนะคะ มา 2 ตัวเลยค่ะ ส่วนล่าง 30 นะคะ 30 นี่ก็เข้าชุดเด่น 3 นะคะ ชุดรอง 0 นะคะ มาเฉพาะวิ่งรูดนะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดค่ะ แอดให้ 31 นะคะ ออก 30 จ้า สรุปแล้วนะคะ เมื่อวานฮานอยคัดพิเศษ 6 คู่นะคะ ของวันที่ 1 เข้าเฉพาะเด่นวิ่งรูดนะคะ 3 2 6 แล้วก็ ชุดรอง 0 นะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดจ้าก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ สายวิ่งสายรูดเนาะ แล้วก็ต้องขอโทษนะคะ สายเจาะค่ะเพื่อนๆจะแอดเจาะไม่เข้านะคะ เฉียดไปเฉียดมานะคะ ใครที่ตามสูตรนี้นะคะ แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เพื่อนๆจ้า แอดให้ 6 คู่นะคะ ตัวเจาะเน้นๆนะคะ แต่ว่าเข้าเฉพาะวิ่งรูดค่ะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางนะคะ ของวันที่1วันที่ 2 ค่ะเพื่อนๆ แนวทางฮานอยคัดพิเศษ 6 คู่ของวันที่ 2 เดือน 9 2564 นะคะ คลิปนี้ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ แนวทางตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะ ปะปนกันไปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งค่ะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ ผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แนวทางตัวเลขก็มาจากการคำนวณค่ะ แอดก็ลองนำมาแบ่งปันนะคะเผื่อมีคนชื่นชอบค่ะ มาดูของวันที่ 2 กันเลยจ้า ฮานอยคัดพิเศษ 6 คู่นะคะ ของวันที่ 2 เดือน 9 2564 นะคะ มัดรวม 3 นอยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ วันนี้แอดให้เด่น 8 เด่น 5 เด่น 3 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 9 กับ 7 วิ่งรูดนะคะ สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เลยจ้า ส่วนตัวเจาะนะคะก็จะมี 75 89 39 65 38 78 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ส่วนตัวที่แอดชอบนะคะก็จะมี 75 89 39 65 38 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ชุดกันนะคะก็จะมี 96 95 35 31 แล้วก็ 26 นะคะ ใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เจาะให้นะคะ ก็ลองเอาตัวเด่นนะคะ ไปจับคู่ใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ หรือว่านำไปวิ่งไปรูดได้นะคะ ย้ำนะคะให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยจ้า ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ